หน้าตรงหน่อยเออ ดีนะ ปล่อยมือลงไปแล้วโน้มเข้าไป โน้มลงไป ระวังน้องโปนะจ๊ะ
โตขึ้นกว่าตอนนั้นเยอะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ถ่ายมาเกือบปีหนึ่งกว่าๆ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เข้าหากันแต่เปิดหน้าเปิด
หนึ่งสองสาม อ่ะทอมมี่แบบยืนเฉยๆก่อน
จิม
หนึ่งสองสาม
จิมดึงมาเลย ถูก
หนึ่งสองสาม ขอยิ้มด้วยหนึ่งสองสาม
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ดูหน้าก้มลงมา
เออ
ทอมมี่ก้มลงมา
เรามารีแลกซ์
ทอมมี่ปล่อยมือลูก โอบโอบเออยอดเอากดหน้าลงไปกดหัวลงไปเออ
เอาขาขึ้น
ระวังมือบังหน้า
จิมมี่สไลด์มือมาข้างๆไอ้ทอมมี่สไลด์มือมาด้านข้างขา
ได้นะคะ
ดี ปวดแฟนมากงงงงงอ่ะสองคนมองกล้อง
หนึ่งสอง สามไป
โอ้ยยกไว้
ไม่ได้ พี่ดูสัดส่วนของตรงนี้
อีกทีหนึงนี้อีกทีหนึง หนึ่งสองสาม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น่ารักนะ
เจ็บเจ็บก็เจ็บ
จิมมี่ทอมมี่ ขี่หลังจิมมี่
โอเคมองนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
จาเมกา
โอเคไหม
โอเค ไอ้เจ้าบ้าไอ้อ่ะจะอ่ะ เล่นจริงไปด้วย พวกเรายังเกาะไหล่พี่ออฟได้เลย
โอเค
บอสไม่โหดนะฮะ
โอเคประมาณนั้น
เตะได้แบบ
โอเค
อันนี้ถ่ายเล่น